สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนดึกนะคะ ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มกว่าจะ 4 ทุ่มแล้ว
มีอะไรจะโชว์
สวยมากเลยหนึ่งสองสามเป็น สวยไหมสะพานสวยมากเลย
ให้ดูบรรยากาศรอบๆเอ่ย
โอ้ สวยมากเลย
ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยเนาะ
ใช่ มันโรแมนติกมากเลยมิน่าคนมามีแต่คนมาสวีท
มี ใช่ เมื่อกี้มีคนแอบเห็นเราด้วยเนาะ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเธอไปยืนข้างหน้า ตาล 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 ฉันเห็นผู้ชายสเปคเธอด้วย <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้น
คนไหนวะ
นั่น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 สเปคตาลเลยนั่น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่า
ไหน อืม
นั่นนั่นเสื้อแดงเสื้อ
ไหนวะ
นั่นนั่นกำลังขี่จักรยานอยู่
มันไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นหน้านะ แต่ฉัน confirm สเปคเขา
เออ
ให้ดูสะพานต่อ
สะพานชื่อว่าอะไรคะ
Diamond Bridge
Diamond Bridge
ใช
มือภาษาเกาหลีว่าไงคะ
่ ฉันจำไม่ได้นะ
เดี๋ยวขออ่านสคริปต์สักครู่นะคะ ออดี is มีไหมอะ
มึงผมต้องมาทางนี้ก่อน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน นี่ไง
กวาง กวางอันบริดจ์
นี่เอาอ่านอ่าน
อ่านเองแล้วกันนะ แหละจบ นี่แหละวันนี้เป็น คืน คืนนี้คืนที่สองของที่ปูซานพรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว
แต่เราจะแวะที่อะไรนะ
เราจะไปแวะที่เคียงจูก่อนนะคะ เป็นมรดกโลก
อากาศดีมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวว่าจะเดิน
ใช่ เดินริมหาดนิดนึงอ่ะล่อเหยื่อเอ้ยไม่ใช่
<laughs> พูดอะไร
ให้ชมวิว
วิวสวยมาก
ใช่ใช่บ๊ายบาย